ท่านบ่แต่งนะมันซ้ำกันเบิดจริงหาโลกก็ซ้ำกันเบิดจริงๆเขาเขากวดแล้วโอ้ยคิดหมดชาติเขากวดแล้ว
เพราะเพิ่น เพิ่นเซ็กเพิ่นเซ็กตอนโคโค่ขึ้นนั่นมันสิกลายไปน้อยนึง
เค็มเค็มมันไป
ตัวได้ไปนะ
ตัวนั้นมันสิกลายไปน้อยนึงแล้ว
ตัวนั้น
เออ
เพิ่นเลยอยากได้ตัวนั้นเพิ่นปั๊บเข็มมันเข้า
เค็มมันไปแต่ว่าได้ขึ้นนะเอาเค็มมันไป
มันก็สิแม่นมันก็สิแม่นเลย
ไปอย่างเครื่องรู้
ปัดใจกัน
สิ่งแต่ปีสองพันสิบสี่แต่เขาอันซื้อไม้ดังๆไม้ยุงดังๆ
เออยิ่งใหญ่
เออสิ่งใหญ่
เอาไปสามหรอวะ
เล็ก
ได้ตัวสองแผ่นนะเบิ่งบ่ตัวสองแผ่นนะ
เอาใหม่เด้อ
โฆษณาขายแผ่นโซลาร์เซลล์ขายข้าวพร้อม ได้กระสอบคืนอยู่บ่นี่ ตายโลบานเลย
คอยดำบ่ได้จักเทื่อ
นะแซงเขาบ่ขึ้นกระสอบ
ซื้อไป
เขาน่าแซงเขาบ่คืนกระสอบ
อ๋อแต่ว่านี่ว่านี่ก็ติมรถกับบุญขึ้นกระสอบ
โอ้ แสดงว่ามันสิได้ขายกระสอบตัวนี้สอบละพันกีบนี่
เออ
คอยดำบ่ได้ขึ้นจักเทื่อ
ขายได้แถมเลยไหน
แถมเลยบ่
เออเอาที่มาสอบเจ็ดบาทส่งกับซันนี่เขาจะ
ว่า
ส่งน้อยอยู่ปากคันนะ
<laughs> เอาผลงานเห็ดนาแซงคือขายเขา ยาบ่แม่นเขาเฮา เขาเมียเขาเมีย เขาเมีย
รับเนาะขายเขาเนาะ
บัดย่างขายบ่
ร้อยปลาย
เฮ็ดหน้าเลย
สิขายออกจากสอบเว้ย
เอาหาซิปก็พอ
เอาห้าสิบหัวหน้าสั่งขายห้าสิบ
จงไว้หมูกินน้ำ
เอาตัวไว้ให้แม่จ้ะ
เอาบดให้หมูดิ
อ้าวบดหนึ่ง
บ่ได้หมู่นำ
เออเอาไปซื้อห้ามกับแพงจ้ะ
โอ้ย
นักนักอยู่บ่เก่ง
อยากแต่งูซ่าแลอยู่
บ่เก่งนักนักยกเขานะ
เอาสองสอง
เอาคายในห้าม
สอบไปเท่า
เออ
มันบ่นักเข่าผมเบาครับ
เบาบ่
ของเขานะคู่ไปเอาว่านนี่โอ้คู่ละเก้าเก้าสอง
ดูแล้วก็สิบสอง
สอบใหญ่บ่จัก
ชอบ
แต่เขายิบปาก
ลื่นลื่นอยู่นิดนึง
เออสอบใหญ่ปากสิแม่นแล้วเฮ้ยมันต่างกัน
ของเขามันก็ตั้งนักเลย
เนาะก็แม่นนั่นแหละมันมันบ่
อันนี้มันก็สามสิบปลาย
อันนี้สอบสอบอันสอบเขาทางพ้องทั้งไอ้
กันยังแล้วรัวๆอยู่มันได้แกมยัน
อืม
บ่แค่นี้
พ้องทั้งขาวได้สามทางขาวนะ
เออ
เขาเขาก็ตั้งนักนี่
อืม
สิบปลายก็ธรรมดาสอบเขาหน้าปีก็หกสิบปลายกันนี่แหละ
สองสอบนะ สอบละสามสิบเนาะ
มีว่ามันใกล้เยอะจะมาแล้ว
เออ
ว่าแจกในบ้านก็ได้สามพัน
บริษัทมาเอาถึงที่
เพิ่นให้โลเท่าไหร่
จักเงินกีบ
เส้นไว้เส้นไว้แล้วมีเงินหลาย
หัวเช่นนะเป็นตาเอาอยู่บ่เคยเป็นเป็นตาขายอยู่บ่กันเช่นเลย
ไปร้านไปขายแต่ก่อนเราอาจจะเสียจะได้ก็ได้แล้ว สามไปสู้หนามัน
สามพันปลาย
นี่บาทเนาะ
อยู่ถึงสามพัน
อืม เรียกตอนเฮ็ดนาแซงน่ะเขาหัวควันเขาว่าเขาโลห้าบาทก็เฮ็ดนาเขาว่า
ไม่แล้วก็เขา
มาแล้วมันผัดขึ้น
จ้า
เออมันขึ้นอยู่แล้วเนาะ
สาม
เออ
แน่จะจดเลยเอาละมา
ตัวแล้วลง
แกขึ้นรถเลยหรือแล้วก็ต้องติ๊ก เลงชื่อเขา
ผลงานแปดบาท
คุณถ้าเราอะไรไหน
สามพันสองร้อยกีบ
ไปแล้วแหละมันโทรบ่ติดมันบ่รับสาย
ไปใช้
ระวังผักมาเลย สื่อแล้วก็ลงมาเอาโลดเลย
มันบอกว่านี่บอกว่า
เป็นคือบันมาคือบ่
เออแม่นพี่น้อง คือ
ลูกบ่ผ้า นั่นบ่
เจ๊ได้จักซ้อมเลย
เขาเบิ่งชื่อ
ใส่ตามเหมือนกัน
ลูกเอิ้น
ถ้าพี่น้องที่มาแล้ว
ที่ไก่ทอง
เขาซ้ำนี้มันก็เลาะ
น้อง
จบน้อยๆเนาะ
น้อง
ลอยได้อยู่เนาะ
คิวคิวบ่ น้องเอื้อยเอื้อยเอื้อย
จังหวะ
ที่เกาะมา
คิวนี่แหละ
เขาก็บ่เข้าใจบ่แม่น
ที่โบเสือ
เบิ่งคือลูกบ่ผ้า
ที่นาง
หรือว่าเราสั่งติดเกี่ยวบ่
จะว่าแม่นไปจ้ะ
มันบ่เกี่ยวด้วยค่ะอันนี้นะอันนี้ก็ให้เจ้าใส่ติดแน่
มันบ่ได้เต็ม
เขายังได้ยังได้เป็นทางคุณเจให้เขาปล่อยลอยใส่นะ
<laughs> นักยัด
รวมอยู่เนาะ
<laughs> นักยัด
เขาดึงแจกมัน
<laughs> ยัดจะได้อัน
แค่นี้เลยเนี่ย
<laughs> จนแข็งก็ดีเลย
บริษัทตรวจสอบนี่เนาะ
เขาดึงแจมันก็ได้อีกบักลายดึงแจมันขึ้นแล้วมันก็เงือกขึ้นมาทางลง
มันบ่แน่บ่ได้นะ
เออบ่แน่นซำนี้คันแน่นในหัว
มันรวมอยู่
เราเดียวเลยถ้ามันแน่นนะแข้ง
สามสี่สิบตัวแล้ว
อ่า
ตึกโดดไปใส่หัวกับไอ้เป็นสิพกหนาเขาเบิ่งนะ
เพิ่งเราได้กินกาแฟ ก็ว่าดี
เช้าเมื่อกินกาแฟก่อนบ่
เออสามสามโมงครึ่งยังบ่นอนอยู่คืนดีดเพราะมันพวก
ว่ามันดีดขนาดเลยบ่
ดีแล้วเด้
ดีดบ่แม่นดีดไปกระท่อมบ่
เออครับโอ้ยมีแต่รับอย่างเดียวเลยว่า นั่งเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์ตกมือกูเมื่อ มาเข้ากดเปิด
นี่ตัวสองแผ่นนี่ เบิ่งตัวสองแผ่นนี่ ตัวนี้จะเปิดเอาได้นี่
เออ อยากปิดทำปิดเอา
เออต่อสายไฟเอาขึ้นนี่แหละ เบิ่งสองแผ่น
ตั้งเอาไว้อุ่น
เฮ็ดคลิปวิดีโอไว้
อันนี้ออกเลยนะ
อ่าสองแผ่น บวกต่อง่ายเลยตอนนี้บ่มีหม้อคุมบ่มีหยัง
โอ้ตัวนี้ดู
หากแต่ว่ามันได้ที่เนาะเฮาบ่จักว่ามัน
ได้คันอยากใช้เราก็เปิดเอา
บ่ได้มันเบิดเฮาบ่เบิดเฮาก็บ่ฮู้น้ำเบิด
เออ
เฮาเฮาเออเฮาบ่ได้เปิดแช่ได้รุ่นนี้เฮาเปิดใช้ช่วงเฮาอยากโคตรสวนโคตรหยังเฮาก็
อะนะอันนั้นมันอัตโนมัติ
เปิดเปิดเปิดเอาแล้วก็บัดเวลามอดก็มอดเด้มาเบิ่งได้มันบ่ได้น้อยเด้ ลูกค้าเพิ่นมาเบิ่งได้พี่น้อง หมอนี่ก็น้อยน้อยรุดตัวนั้นแหละ ตัวนี้ออกท่อสามสิบห้าอันนี้นะนี่นี่
เออ
ท่อสามสิบห้า ตัวอัน นี่มันก็ออกแซงแซงมันบ่แห้ง
คนชวนคนธรรมดาเลยสิ
มันออกคอย มันเอาแห้งก็เต็มท่อคือกันแหล้ว
เขาจะปล่อยออกข้างนอก
ได้น้อยเนาะตัวนี้
อ่า เฮ็ดโชว์ไว้ขายตัวนี้เป็นแผ่นมือสองอันนี้นะ เอาคอยคอยสิคอยยังสิเอาชุดใหญ่อีก มันบ่ทันใจตัน
ง่ายกว่านี้อยู่แล้วว่าทันใจ
เอาสิเอาตัวสามแผ่นคือเก่าแหล้วอันตัวนี้มันเป็นตัวน้อยนี่คอยทดลองเห็นบ่เข้าหน้าคอยมันบ่อยากพอน้ำนะเห็นบ่
เออบ่พอแล้วมันหลายจะเห็นนะ
เออมันเฮ็ดหลายแล้วเฮาไปใช้ท่อน้อยนี่มัน สามสิบห้านี่มันบ่ทัน
เออ
เราต้องเอาสี่สิบคือตัวนั้น ในแผ่นมัน สองแผ่น อืม สองบริษัทได้เนี่ยประกบกันนี่ ที่แรกข้อยก็ซื้อมาเทื่อละแผ่นมาลองประกบกันแล้วก็
เออ บ้านนี้มันมันจะบ่ถึงกันเนาะตัวสันตัวนั้นเนาะ
เออมันบ่เท่ากันมันหลายบริษัท
มันมันแต่ละบริษัท
แต่หมอหมอน้อยนี่แห้งกว่าหมอใหญ่ได
เออ
ใหญ่น้อยบ่สำคัญขึ้นกับตามกำลังวัดตามความแห้งมันอยู่ในอันแผ่นมัน
ความแห้งมันอยู่ในแผ่นเนาะ
เออแห้งในแผ่นแบบรถนี่แหละน้อยอยู่แต่มัน <laughs> ใหญ่ใหญ่ไปซื่อๆบ่แห้งก็บ่มีความหมาย
เนาะแม่นความเจ้า แม่นเลยนะใหญ่ซื่อๆเลยล่ะ
อืม ต่อเอาสายไฟเลยอยากเปิดกับเฮ็ดสวิตช์เอารุ่นนี้เปิดแท็บเอาเปิดเวลาเขาเช่าใส่แล้วเขามอดปลาตัวขึ้นตัวนั้นบ่ได้เด้ตัวนั้นเขาเขาใส่น้ำไปตลอดเขาเปิดเลย
เขาก็เบิ่งในคลิปอยู่ในมันก็เขาก็แบบ
อ่ะ เปิดแซ่ไปเลย
เล่าให้ฟังเขาก็ใส่ได้เวลา
เขาก็เขาก็
อืม
ใส่เขาใส่ติดตั้งเขาบอกว่าแต่ติดตั้งได้
ว่าอยู่ว่า เขา
แม่นแม่นแม่น
เขาก็บอกว่ามันราคาสำนันสำนี้
เออ
อืมอืม
เท่านั้นเท่านี้ว่าไปว่ามานะว่าอยู่ไทยนะ
ก็ว่าคือว่าถืออยู่ดอกตัวน่ะก็
ถึกถึกทั้งไทยทั้งไทยเขาสิ
สองอัน สองหมื่นไป
เขาติดตั้งให้พร้อมนะ
อืมสำหรับเขาทางติดตั้งให้พร้อมพวกคนไทยเขาแต่ว่าทางพันเฮาเนี่ยมันอยู่คนละส่วนกัน
เออ
อันนี้มันก็สิคันอยากอันนั้นแล้วก็ให้เขาไปทั้งให้ก่อนแล้วก็ติดตั้งกันมันพวกอันบริษัทอันนั้นก็ทางสร้างนะเขาก็รับทางคือกันตั้งแต่เขาทั้งให้ก็บ่แพงปานใด
มันสอบล้มเลยใช่ไหมเก้า
หือ ลงสอบกันแล้วเว้ยบัดนี้
บ่นับกันซื่อๆบ่ล้มดอกมาเฮาเขียนเอานี่นี่
บ่จะจะขายบางหาที่สอบเลยนะ
ขายห้าสิบสอบ
นี่จะนับนี่เขา
เพิ่นสิเอาห้าล้านมันนี่ได้สอบละแสนเพิ่นเอาห้าล้านมันนี่
จ้ะ
วันสงกรานต์สิเอา
สาม
บ่ได้ดอกตอบเป็นเศษ
เก้านี่นะครับพี่แต่ละสาม
ฮะ
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดบ่สอบละแสน
เอาคนบ่เคยขายเข่าเด้เฮ็ด
บ่ฮอด มื้อวานนี่
เออ
หน้าบ่
นะสอบ
ฮอดฮอด
ได้ขายเข่าจักเทื่อ
ละแสนมื้อวานนี่สอบละแสนของใครละแสนปลายพุ่น
แสนปลายเออสิฮอดอยู่
โอ้คุณเท่าไหร่
เจ้าว่าฮอดบ่จัก
ฮอดฮอด
บ่ฮอดกันมันฮอดแล้วห้าสิบห้าเฮ้ยมันได้ห้าล้านมันนี่วันปีใหม่
ฉลองเลยเนาะ
<laughs> ฉลอง
เดี๋ยวหาลังเด้อ
หาเงินหาเงินวันปีใหม่หาจะได้
ที่ขางัว
ขายข้าวโอ้ย
ถ้าเขาฮอดร้อยจอบ
จะได้ใคร
เว้าไปซื่อๆเก่งบ่แล้วบ่ได้
ว้าวเลยต้องแก้แล้วบาท
แก้ฟ้า
บ่ แก้บ้าบ่ขางัวบ่
เออ
การติดกันก็ได้
โอ้ยงัวสาวปลายโตอยู่สวนผู้จังเป็นงัวไผงัว
แม่นไล่ลิ้นหัวเพิ่นนะวะ
มันเข่าบ่
บ่แล้วเอางัวเขาไอ้เขาปลดเข้าไปงัวอีแม่งัวปลาอุ่น
เกี่ยวขอซอยได้ปล่อยงัวน้ำกันยังวะ
โอ้
เออเนาะ
อืม
บ่งัว
มันดีเลยแล้ว
บ่งัวกะ
มันกันดีเลยเนาะ
บ่งัวกะเป็ดแล้วมือมือมืออื่นนะ
มื้ออื่นบ่มื้อใดก็ได้มา
มันยังยังห่อนอยู่
เออมาโลดแหละมาโลดบ่ย้านบ่งัวกับเป็ดคือว่าแหละงัวกับสิ้นตอนนึงก็ได้สิ้นงัวคือเอา
แก้ฟ้าเด้อเป็นหนาที่ได้หลาย
หลายหลาย
เว้าว่าสิเอาแต่ห้าสิบสอบได้บ่คิดว่าสิได้ร้อย
นั่นแหละจะว่าป้า
เจ็บเนาะ
เว้า
เขายังวะ
ตัวไปในเพจซื่อๆว่าสิเอาร้อย
อ่าบ่เช้าร้อยเพื่อนน่ะ
หน้าปีกับหน้าแข้งกับหน้า
ห้วยปีหน้านี่สิเอาสองร้อยพู้นแหล้วปีหน้านี่
เกินดาวกันจิ้ว
เอาแล้วเฮ็ดซ้ำนี้ก็ยังได้ร้อยปลายเออ
หลายแล้วเนาะแม่นความเล่าแหละ
ทิ่มไปน้ำได้อันครึ่งหนึงนั่นน่ะ
ป้าโทรหาว่าขาดขนาด
มันมัน
บ่แล้วมันบ่สุกแล้วก็ปลาให้งัวกินนำ
เป็นน้ำพุ่นมันบ่หนีนะบ่เนาะ
ฮะ
พุ่นมันบ่ได้ได้ไปทางใดมัน
จักแล้วเนาะ
ปุ๋ยสอบหนึงน่ะเขากินเบิดเออปุ๋ยสอบหนึงน่ะบ่ได้ให้ยาคันคือยามพ้นน่ะไปให้ยาห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แม่นความลาว
อันนี้เฮาอันว่านลงไปน่ะมันเขาได้กินเบิดปุ๋ยน่ะ
หากแต่ว่าแล้วเวลาเขาเห็นหน้าปีนี่จักมันสิงามหรือบ่งาม
มันสิเป็นหยัง
ยันว่ามันมีน้ำบ่ป่าเนาะ
บ่แล้วจังเนาะก็ปลามันแห้งเฮ้ย
แล้วเขาบ่ได้
ปลาให้มันแห้งเนาะเขาปลาให้มันแห้ง
อืม แล้วเขาก็ปลามันแห้งอ่าตัวเลขออกมาแล้วบาทนี้ตัวเลขก็ห้าล้านสิบสามพันห้าล้านหนึ่งแสนสิบสามพันขายเขา โอ้เบิ่งเงินหาล้าน
แม่นสิเคยได้ขายบ่แม่นบ่ครั้งแรกของการได้ขายข้าว
เป็นได้หัวหน้าเฮ็ดนาแซงขายข้าว
เออ
ได้ห้าล้านฮวักอัก
หัวอัก
ห้าล้านพี่น้อง
ให้ได้ให้ได้หัวแหน่
แล้วว่าได้เคยขายเขาแล้ว
แม่นสิเคยขายข้าวจักเทื่อ
เออ งานขายข้าวได้ห้าล้านโอ้ย
ผมเป็นธรรมดา
ห้า
เออ
ห้าล้านใครเคยได้ห้าล้านบาทนี่ ปึกเลย
สาว
ขายแต่เก้าได้แต่สามสี่หมื่นบ่
อีตามีเราอยากได้เจ็ดแสนจะไปตื้อเอออันเจ็ดแสนจะไปให้เราเลย
เอาไปให้เลยบ่
เจ็ดแสนยังก็ เออเจ็ดแสนนะ
อยู่ดินนี่
เออ
อืมเราจะได้
ให้หาล้านไปเลยเห็นบ่
ตายแล้ว
ให้หาหลังไปเลย
ไอ้ห้าล้านป๊าดเงินห้าล้านพี่น้องเอ้ยบานซ้ำถึกเลขหกโตตัวนี้หกล้านบ่ เจ็ดโตนะหกล้านเนาะ เบิ่งเงินล้านนะมึง เบิ่งเงินยายใหม่ขายข้าวกัน
เอิ้นบักเขา
เงินมา
ทุกคนไปวัดไว้เลย
มันสิไปโรงเรียน
งานลงวัด
เขาอันนั้นบ่เขา
โรงเรียน
เอ้ยอย่าบอกนะกระเทยโทรมานี่
ไปเธอบ่อนบ่
สิไปหรือบ่ไปสิวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล จะว่าไปเบิ่งหมูจ้ะ
เอานับเอา
เอาเฮ้ยเงิน บ่แม่นเงินข่อยเงินเจ้า
ว้ายเงินข่อยเลยเนี่ยเออ
ข่อย บ่มีสิทธิ์ขายข้าว
เออ
เงินห้าล้านพี่น้อง
มี
ยายไก่
เบิ่ง
แต่
ยายไก่ผมมีสิทธิ์ขายงัวเลี้ยงงัวเท่าไดมีแต่ข่อยขาย
ข่อยขายข้าวบ่ได้
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
งำนำเงินล้านเบิ่งใบหน้าตามันเป็นได้เงินขายข้าวเจ้า ปาดเถอะเบิ่ง
เยอะแยะ
ใบละแสนเด้อพี่น้องตัวนี้ใบละแสนเก็บ อุ้ย อ่าคลิปนี้สิได้จบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องพบพ้อกันคลิปใหม่